ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะจับผีเสื้อกลางคืน ไม่รู้ว่าเป็นชนิดเดียวกันกับตัวเมื่อเช้าหรือเปล่านะครับ นี่ครับ มันมา มันบินเข้ามาในบ้านนะครับ นี่ครับ พันธุ์ อันนี้พันธุ์อะไรอีกเนาะนี่ ชนิดไหนอีกเนาะนี่ คล้ายๆกับตัวเมื่อเช้าเลย นี่ครับ ลูกชายครับปึ๊บ
ว้า
ได้เว้ยได้ได้ได้เว้ยได้เว้ยโน่ไปจับ
โอ้จับ
เอ้ยเร็วเร็ว เอา โน่ไปจัดการดิเบาๆเดี๋ยวมันเละ เบาๆเบาๆ
ค่อยๆจับผีกันเอ้ย
เบา เบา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 
เฮ้ย
ได้ไหม
ไหนอ่ะ
เอาไปขังเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยนุ่ยแย่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวปีกมันขาดเดี๋ยวปีกมันขาด
เอาจับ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 
โอ้ยห้องแม่ตุ้น
อ้า
เอา
โอ้
ไปแล้ว
มึงอะดีไหม
ดีครับดูหรอ
เดี๋ยวมึง
โอ้ไปได้บ้านนี่
ไหนวะ
วันนี้
ไหนไหนนะ
โอ้ยไป
อืมสิจับเหรอ บอกตุ้น พูดปล่อยกับปล่อยเว้ย
ไหนไปไหน
นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปกวน หลอนแล้วได้ไหม
เอาไหนอ่ะ ตรงนี้เราได้
บู๊ยสูงหมดบาท
โอ้
โตโตม้วน
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอก เดี๋ยวล้มนะ
แล้วเหรอ
ถึงไหม ไม่ถึง
ไม่ใช่โล
เดี๋ยวต้องรอให้มันให้มันจับต่ำๆก่อน
นี่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จับเดี๋ยวมันก็จับ
ดีดี
มุมนี้แหละ
เรียบร้อยครับ
ไปกินข้าวแรงกินเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
พี่จับจับจับ
จับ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  จับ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 
จับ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  นี่แม่งขี่ออกนี่
เดี๋ยวมันจะออกเดี๋ยวมันจะออก
มันไปจับอีหยังเรายัน
ต้องมี
นั่นล่ะ
ต้องพี่เสือ
ผีเสื้อกลางคืนเอาฟู มาฟูมาถ่ายรูปสว่างๆดิ
แม่ซื้อไว้ใส่
ครับ ไปหาจับเขียด ก็ใหญ่
มาบ่เอิญแม่
ยายเพ็ง
เตะก็มาบ่เอิญให้จับเขียดหน้าแหลมเลยเนาะ
<laughs> ผมก็เพิ่งมา
เอาละสองขวดละ
เอาฟูมาถ่ายรูปดิ
โอ้ย
เอา <laughs> เอาเยี่ยม
รู้อีกแล้วน้อยมึงเอาไปไป
ดูเนี่ย เฮ้
พ่นพองพากินเขาวกับหยังกับพ่น
อัน
หือ
ใครเป็นโลกงัดยังวะ
ใครเอาอันนั้นนะยันเอาแมงพี่เสียนั่นนะ
ผีเสื้อกลางคืน
เสียกันคือจับไรบ่ละบาด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตายมันถึง
อย่าเพิ่งไปกวนมัน
เอาหินไปเอาหลดตัว
อยู่เฉยอยู่เฉย ไหนไหนสุยไหนสุยนัวมา
มันบ่เอิญเนาะไปจับเขียดเนาะ
โอ้ ยสูงเลย
มันบ่ไปเกียดยางน่ะไปนอแมงไงมึง
ไปตีสองใหญ่ อยู่อยู่บน
โอ้
บู๊
เอา
ไฟจะแตก เอาไม้พอง
เคลียร์เคลียร์
ค่อยๆค่อยๆเคลียร์มันออก
เบาๆเบา
จับแล้วหมอไฟได้ไหม
ให้มันบินไปจับต่ำๆก่อน
นี่นี่ตั้มนี่ก็ได้นี่
โนโน
มีมี
ไหนไปไหนละ
นี่นี่นี่
โนโนเอาตะข่ายมา ตะข่ายมา ไหนไปไหนละ
บู๊ยก้นเคลียร์เคลียร์
ไปไหน วงเขียดิ นี่ถ้ามันบินเดี๋ยวเราสวิง
โอ้ตำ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 ไปแม่ไปแม่
มาสองคนเลย
ตำดีๆเด้อดีๆ หนึ่งสองสาม ทับทับเดี๋ยว
มึงจับสวิงไงเนาะ
จับวิ่งนี่ละมึงแม่
จับจับตัวข้างในนี่เดี๋ยวจับจับตรงนี้เลยเออจ้านี่จับนี่เลยแล้วค่อยเอาสวิงออกมา
เออเออเฮ้ยระวัง
เออ
ระวัง เออจับดีๆเออ
โอเค จับให้ดีจับให้ดี
ดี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 
<laughs> สองสองสามรอบเลย
เดี๋ยวอีกดิ
สองสามรอบแล้วเนี่ย
ห้าสิไปสอน
เอ อมาถ่ายรูปตรงนี้ สว่างสว่าง สว่างสว่าง มันกลางคืนไม่ค่อยโฟกัสนะเดี๋ยว ปิ้ง ไม่ไม่ค่อยโฟกัส มันไม่โฟกัสเพราะว่ามันจะโฟกัสแสงขาวมากกว่าแสงดำ อ่า เอาใส่ขวดก่อน
หัวด้วยใช่มันถอนไว้ไหน
ขวดขวด ขวดไปไหนวะ
พอแล้วเหรอ จังพอ
ขวดวางไว้ไหนวะ
ว่างเว้ย
นั่นนั่นเอาไปใส่เลยเอาไปใส่ขวดไว้ก่อนเลย
ต้องเปิดขวด
อย่างพอเอามาอย่าง
เอาใส่
มันเป็นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพ่อเอาไว้ถ่ายทำ
อันนี้กี่โป
เอาไว้ถ่ายให้ คนเขาดูว่าผีเสื้อกลางคืนมีแบบไหนบ้าง
มันมาตายน่ะ
มันเป็นปัญหาหนอนกอเนี่ยแอบแปลงอ้อยเราเนี่ยแหละ
มันก็สิตายอยู่นะดิ
มันตายแล้วอ่ะ
เรียบร้อย อันไหนตัวมันตัวนั้นตายแล้วตัวที่พ่อถ่ายคลิปเมื่อเช้าตายแล้ว
เขาก็บอกจ้อหัวหายอากาศมัน เออ
ให้มันตายดีแล้วเพราะว่า
อ๋อจะไปจอย
<laughs> เราจะโหดร้ายไปไหมเนี่ย ลงคลิปด้วย <laughs> เอาจอจอรูจอรูระบายอากาศ
ไม่ไหล
<laughs> พูดพูดลงคลิปต้องพูดให้ดูดีให้มีคุณธรรมหน่อย ครับ ก็ จับได้อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ หน้าตามันเหมือนตัวเมื่อเช้าเลยหน้าตามันเหมือนตัวเมื่อเช้าเดี๋ยวจะอ่า ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวรวบรวมก่อนให้มีหลายๆตัวหลายแบบ หลายตัวหลายแบบหลายชนิดนะครับ จะมาถ่ายให้ดูว่ามีแบบไหนบ้างแต่ที่เรารู้คือศัตรูต้นอ้อยเราทั้งนั้นนะครับ มาไข่ในใบ มาไข่ในต้นอ่อนของพืชเราของอ้อยเรานะครับ เจาะเข้าไปในเจริญพันธุ์ใน ต้นอ้อยเราสวรรค์ของมันดีๆนี่เองนะครับมันคืออาหารโอชะของพวกมันนะครับ หนอนกอจากไข่ของผีเสื้อกลางคืน บางบางพื้นที่นะครับหนอนหนอนกอ ผีเสื้อกลางคืนที่มาไข่ตามเขาเรียกหนอนข้าวโพดมั้ง นั่นนะโหนั่นรุนแรงมากนะครับอันนั้นกินใบ กินใบข้าวโพดกินอะไรรุนแรงมากแต่อันนี้ ของ ของพวกเราคือ
ถึงเก้าเลย
อ๋อ <laughs> พลอยู่เฉยๆลูก นะโอเคครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับสนุกสนุกครับกับเด็กๆสวัสดีครับ